วันนี้เราจะพาน้องกะทิสดนะครับไปเชียงใหม่นะครับทริปกรุงเทพเชียงใหม่ด้วยรถ MG EP Plus วันนี้ออกมาจาก
ออกเดินทางกี่โมง
กรุงเทพตั้งแต่หกโมง เย็นนะครับ จากแผนที่เนี่ยเราใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ สิบสอง ชั่วโมงเนาะรวมชาร์จใดๆแล้ว แล้วก็จุดแรกที่เราจะไปชาร์จ
ก็ plan plan ว่าสิบสองชั่วโมง
จุดแรกที่เราจะไปชาร์จน่าจะนครสวรรค์ถ้าเป็นไปได้
อ่ะตอนนี้
ตอนนี้เหลืออีก
ตอนนี้หนึ่งทุ่ม
หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเนาะ
ใช่
ในแมปบอกว่าจะถึงประมาณ สามทุ่มสิบห้านะครับ แบตเตอรี่ตอนนี้เหลืออยู่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ รถติดมากเมื่อเช้าเอ่อเมื่อเย็นที่สาทรเนาะ
ใช่แล้ว
โอเค งั้นเดี๋ยวถ้าเราไปถึงจุดที่ชาร์จแรกแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีครับ
อ่ะ ตอนนี้เวลาสามทุ่มพอดี เรากำลังจะเลี้ยวเข้าไปชาร์จจุดแรกนะครับที่ ที่ไหนนะนครสวรรค์
ใช่ปตทโกรกพระ
โกรกโกรกพระนครสวรรค์
ใช่แล้ว ตอนนี้แบตเหลืออยู่
เหลืออยู่ สิบ
สิบหกเปอร์เซ็นต์
หกเปอร์เซ็นต์
เราจองไว้สองสล็อตด้วยกัน คาดว่าน่าจะชาร์จ เยอะหน่อย ให้ถึงตากเพราะว่าสถานีต่อไปเหลือประมาณ หนึ่ง ร้อยเก้าสิบห้า กิโล
อืมปตทที่รัก
ปตทที่รัก
ปตทที่เรารัก
เหมือนจะมีเพื่อนด้วยข้างหน้า
ข้างหน้าอ่ะพี่พี่พี่ บี วาย ดี
พี่ไวดีข้างหน้า โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดู ที่จุดชาร์จกัน
ว่าจะทำอะไรจะกินอะไรจะมีอะไรบ้าง
ถูกต้อง เครเจอกัน แล้วแล้วเราก็มาถึงนะครับ สถานีชาร์จของเราที่โกรกพระเนาะ แล้วเราก็ได้ทำการชาร์จเรียบร้อย เซิร์ฟเซิร์ฟ ไปหาอะไรกินกันครับ ถึงโกกพระแล้วไม่รู้ว่าจะถึงเชียงใหม่กันกี่โมงวันนี้
ไม่รีบไม่รีบ
ไม่รีบหรอ
ไม่รีบ
รีบ รีบหน่อยได้ไหม
ไม่รีบไม่รีบ
เวลามีน้อย
แต่ฝนตกเก็บด้วยเดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยว พังเดี๋ยวทุกอย่างพังหมด
โอเค ไป
อะไร
และแล้วเราก็มาถึงจุดชาร์จ
ที่สอง
ที่สองที่ไหนนะครับ
เอ่อ ที่ตาก
มา มาด้วยความ
ง่วงมากตาจะปิดแล้ว
ง่วง ง่วงนอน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 มากมากเลย ตอนนี้แบตเหลือ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับอีก หนึ่งกิโลใช่ไหม ไม่ใช่ สี่ร้อยเมตร
สี่ร้อยเมตร
มีรถไหม
ว่า
โอเค เดี๋ยวเราจะชาร์จจุดนี้แล้วเราก็จะ ดูก่อนว่า เราจะยิงยาวไปเลยไหม หรือเราควรจะต้อง
ลำปางเถอะ
ลำปางเนาะ
ลำปาง
จุดที่สามน่าจะต้องเป็นลำปาง
น่าจะเป็นลำปาง
แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนครับว่าจะเป็น ที่ชาร์จจุดไหน เดี๋ยวว่ากัน โอเค งั้นขออนุญาตไป
ไป เลี้ยวเข้า
เลี้ยวเข้าจุดชาร์จที่ไหนเอ่ย
ปตท
เข้าไปดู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 อ๋อนั่นไง โดเรมิสง่า เดี๋ยวเราลองไปดูว่าแบบว่าชาร์จอะไรยังไง
ขวา
อยู่ตรงกลางเลย
ตรงกลางไปเลย
โอเค โอเค เดี๋ยวดับ อ่า แล้วเราก็ทำการ เช็คอินที่เราจองไว้นะครับ ผลก็คือชุ่มฉ่ำ มากๆ ระบบการจองที่ตาม เนาะ แล้วก็กดเช็คอิน เฮ้ย เรียบร้อยหรือเปล่า เยี่ย เชื่อมต่อแล้วเร็วมาก เร็วแบบน่าใจหายเลยเดี๋ยวนะ ได้แล้วจริงๆเหรอ มาดูกันว่าได้ไหม
อืม
โอเค เล่าให้ฟังเมื่อกี้ เสียบที่ชาร์จที่ตากเนาะ ตู้ของ พี ที ที อี วี ระบบล้มเหลว ทางเดียวที่จะแก้ไขได้ก็คือ Emergency กดเข้าไปครับ กดแล้วก็หมุน แล้วก็รอสักพักแล้วก็กลับมาชาร์จใหม่เนาะ หลายๆคนน่าจะเคยเจออยู่ ปัญหาแบบนี้ ก็แก้ไขง่ายๆครับ ตอนนี้ชาร์จได้แล้ว เดี๋ยวเราคงจะชาร์จให้เต็มหน่อยสัก แปดสิบห้า เก้าสิบ แล้วเดี๋ยวเราจะ ดิ่งเข้าไปที่ลำปาง แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ลำปางครับ สวัสดีครับ ยามตีสามเท่าไหร่เนี่ย สิบหกนาที เรามาถึงลำปางแล้วด้วย แบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่นี้ก็จะเป็นที่สุดท้ายที่ เราจะชาร์จก่อนที่เราจะเข้าไปใน ตัวเมือง Chiangmai ครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอน Chiangmai เลยก็ได้ครับ บ๊ายบาย แล้วเราก็มาถึงแล้วครับ
ถึงแล้ว Chiangmai ตาบวมมาก
ในเวลาเท่าไหร่นะ ตอนนี้กี่โมง
ตีห้าครึ่ง
ตอนนี้กี่โมงนะ
ตีห้าครึ่ง
ตีห้าครึ่ง แล้วก็แบต ตอนนี้แบตเหลืออยู่
หกสิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ตอนที่ ชาร์จ ชาร์จที่ไหนนะตัวเอง
เอ่ออะไรนะ ลำปางห้วยฉัตรตลาดห้วยฉัตรลำปาง
ลำปาง ห้างฉัตรเปล่า
ห้างฉัตรเออ
อืม แอบหลับไปครึ่งชั่วโมง โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเดินตลาดกันนะครับวันนี้ ถึงตลาดแล้ว ตลาดอะไรนะ
ตลาดประตู Chiangmai
ตลาดประตู Chiangmai ครับ เดี๋ยวลองไปดูกัน กินอะไรครับ
โจ๊กครับ
อร่อยไหมร้านนี้
ไม่รู้ยังมาตามรีวิว หมูทอด
อร่อยมากร้านนี้ ใช่ไหมหมูทอดอ่ะ
ใช่อร่อยมาก
ไหน ลองกินหน่อยสิ กรอบหรือเปล่า กินให้ดูหน่อย
ส่งมาแล้ว ขอบคุณครับ
อืม
ขอบคุณ
กินอันนี้ก่อน
อืมอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยมาก
คุ้มค่าไหม
อร่อยมากคุ้ม
สิบเอ็ดชั่วโมงครึ่ง
คุ้มแล้ว
นี่แล้วอันนี้ก็คือโต๊ะครับ น่ากินสุดๆขอกินก่อนนะ